ในชีวิตนี้ข้าทำผิดมานับครั้งไม่ถ้วน ฝากรอยเจ็บไว้ใต้แผลใจ ที่ไม่มีใครมองเห็น แต่เมื่อพบเธอ ความหวังเก่าเก็บกลับมาเต้น หัวใจที่เคยกลัวความเจ็บ ก็อยากเสี่ยงอีกครั้ง หากรักเธอคือความผิด ก็ขอยอมผิดอีกโดยไม่อ้อมแอ้ม จะผิดซ้ำก็ไม่สำคัญ ถ้าอย่างน้อยความรักนั้นคือเธอ จะหยุดไหมหรือจะรักจนกว่าโชคชะตาจะเลิกเสนอ ข้ารู้เพียงโลกนี้ไม่มีเธอ มันว่างเปล่าเกินไป แม้จุดจบจะเป็นน้ำตา ก็ยังยินดีเริ่มต้นใหม่ เพราะรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความหวัง แต่มันคือเสียงเรียกจากใจ ที่ข้าไม่อาจได้อีกเลย กลับมาพบกับช่องของพี่หมออะตอมนะคะ พี่หมอก็จะเป็นแสงเป็นแรงใจให้กับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปของพี่หมอนะครับ วันนี้เราจะลองใช้ไพ่ไถ่ถามดูว่าพลังงานจักรวาลจะจับดวงของใครหนอ ตัวคุณเองนะครับ มีพลังงานใดที่เข้ามาเกี่ยวพันในเรื่องของความรัก แล้วพลังงานรักของเขาตอนนี้อยู่ที่สเตจไหน เขากำลังรู้สึกกับลูกดวงอย่างไรที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้ คนคนนี้อยู่ห่างจากคุณแล้ว เขาแอบเฝ้ามองดูคุณอยู่ตลอดเวลา คิดถึงและแอบเก็บข้อมูลของคุณอยู่เสมอ ถ้าหากเขาอยู่ห่างจากคุณ เขาก็จะแอบด้อมด้อมมองมองขับรถผ่าน หรือไม่ก็แอบโทรติดตาม กับเพื่อนที่รู้จักละแวกบ้านของคุณหรือไม่เขาก็แอบส่องคุณตามสื่อโซเชียลต่างๆ การส่องนั้นมันทำให้ใจของเขารู้สึก อยากที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณกับเขาจบลงไปแล้ว แต่เขายังติดตามคุณอยู่ไม่ห่างหายเลย เขาเวลาเขาส่องคุณหรือติดตามคุณตามสื่อโซเชียลเนี่ยเขาติดตามบ่อยแค่ไหน แอบดูแอบส่องบ่อยแค่ไหน คนคนนี้แอบดูแอบส่องบ่อยแค่ไหน อืม มีเวลาว่างเมื่อไหร่ พุ่งทันทีนะ เรียกว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ หัวใจเขารู้สึกเป็นอิสระเมื่อไหร่ เขาจะรีบเข้ามาดูเลยนะ ถ้าเขาว่างเมื่อไหร่ เขาก็จะรีบเข้ามาดูเลยนะ ความรู้สึกของเขามันจะพุ่งเข้าหาคุณแบบไร้ทิศทาง คือนึกถึงเมื่อไหร่ก็ต้องเข้ามาหาคุณนะ มาขอได้ดูสตอรี่ของคุณ ขอให้ได้ติดตามเรื่องราวของคุณนะ เวลาที่เขาเข้ามาดูเขาคิดอะไรบ้าง เขารู้สึกอะไรบ้างเนาะ เวลาที่เขาตามมาดูสตอรี่ของคุณเขาแอบส่องแอบดูเขาคิดอะไรบ้าง สิ่งที่เขาคิดอ่ะ หนึ่ง นะ ความรู้สึกของเขานะ รู้สึกเสียใจ มีบางอย่างที่ขัดแย้งในหัวใจของเขา เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันแบบเหมือนกับเป้าหมายตรงกันแต่ว่ามีบางอย่างที่มันมันมันไม่ใช่ รู้สึกถึงการที่เรียกว่าเหมือนกับรู้สึกอยากจะโต้ตอบ อยากจะแสดงจุดยืนของตัวเองอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็แต่ว่ามันขัดแย้งในหัวใจ ลึกๆบางครั้งก็จะรู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดมา แต่ใจของเขาอยากจะหวนกลับไปแก้ไข ใจของเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่มันเคยมีปัญหาเนาะ ใจของเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เคยมีปัญหาระหว่างคุณและเขา เช่นเมื่อก่อนคุณอาจจะมีเรื่องของประเด็นความขัดแย้งหรือสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียอกเสียใจอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับไปแก้ไขมันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง เขาคิดอะไรอีกเมื่อเขามามาส่องดูคุณ เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้คุณต้องแยกทางกัน เขาคิดว่ามันเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณกับเขาต้องเปลี่ยนแปลงไป เขาดูแล้วเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขากังวลและรู้สึกว่ามันยังไม่แน่ชัดหรือยังไม่แน่ใจในบางอย่างในความสัมพันธ์เนาะเขารู้สึกถึงใครคนหนึ่ง คนคนนั้นคือคุณแน่นอน เขารู้สึกถึงใครคนหนึ่งที่เคยรักเขามากๆในหัวใจนะ รักมากๆในหัวใจ คนคนนี้ให้ทุกๆอย่างโดยที่ไม่ได้หวังผลสิ่งตอบแทนอะไรต่างๆ ความสุขของคนคนนี้นะ ที่เขานึกถึงอ่ะ คนคนนี้นะ ถ้าเป็นดวงของคุณที่เป็นลูกดวงก็คือคุณเคยดูแล เคยรัก เคยเปย์เคยแบบเอาใจใส่ทุกอย่างนะ ในตัวตนของเขา ความสุขของคุณคือการได้ดูแลเขาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะ ความสุขของคุณถ้าได้ให้เขา ได้ดูแลเขา เขาจะรู้สึกดีมากๆในใจ เนาะแต่เขาพอดูไปแล้วเขานึกถึงคุณพอนึกถึงคุณเนี่ยคนที่เคยแบบเรียกว่าเป็นเป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วยแล้วกันเห็นคุณค่าแล้วกันเนาะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาลังเลและมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่า มัน มันรู้สึกว่ามันต่อต้านหรือว่ามันมีบางอย่างที่มันเป็นกำแพงใจ อืมรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนแล้วรู้สึกว่ามัน มัน มันมีบางอย่างที่มัน ต้องการที่จะ ต่อสู้หรือปกป้องอะไรในใจของตัวเองเดี๋ยวพี่หมอจะถามไพ่เพิ่มอ่ะ ชุดนี้ขยายความหน่อยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าต้องมีกำแพงใจทำไมเขารู้สึกว่าเขารักแต่มันมีบางอย่างที่ปิดกั้นเขาหรือว่ามันเขารักแล้วเขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนอะเพราะ มันคืออะไรครับขยายความครับทำไมเขาถึงรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจน คือเวลาที่เขาส่องคุณน่ะเขาแอบดูคุณน่ะเขาเห็นพลังงานของคุณน่ะมัน มันดูแบบดูสดใสดูเจิดจ้าเนาะ ดูสดใสแล้วก็ดูเจิดจ้าดูสว่างไสวเลยดูแบบเป็นคนที่มีพลังนะมีมีพลังอยู่ข้างใน แล้วก็ เขาก็รู้สึกว่า พลังของคุณน่ะมันทำให้เขารู้สึกเขา เบื่อกับสิ่งรอบๆข้างเขาเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบๆข้างมากเลยอ่ะ อืม อืมมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปเริ่มต้น อะไรใหม่ๆเนาะ แต่เขาเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะเขาอยากไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ อืม มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบเนี่ยนี่คือความน่าเบื่อของเขาเนาะเขาคือเขารู้สึกเบื่อหน่ายสิ่งต่างๆรู้สึกว่าเขาอยากจะต่อสู้เพื่อความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาเบื่อเขาเบื่อในสิ่งที่เขาเป็นอยู่รอบๆตัวตอนนี้เนาะโดยที่แบบเหมือนกับแสงสว่างในตัวคุณน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แต่เขามีบางอย่างที่เขารู้สึกไม่พือไม่พอใจ หรือว่าเบื่อหน่าย อะไรที่ทำให้เขาเบื่อหน่ายไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่เพราะอะไร สาเหตุคืออะไร มีใครคนหนึ่งอะดิ คนคนนี้เป็นใคร เขาเบื่อหน่ายอะไรอะเบื่อหน่ายอะไรเนี่ยอยากจะบอกอะไรอะ คนคนนี้เป็นใครเป็นคนที่อยู่ข้างเขาเหรอหรือเป็นคนไหน อืม คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ข้างกายเขาอะเป็นคนรักของเขา เป็นคนที่รักเขาแล้วกันเนาะ คือมันชัดเจน เขาอยากเคลียร์ เขาเบื่อหน่าย เขาอยากจะตัดอะไรบางอย่างกับคนที่อยู่ข้างเขาเนาะ แล้วเขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่าเวลาเขาเห็นคุณอะ เขาเห็นคุณดุจดังแสงสว่างเนาะ แล้วเขาก็พบว่าเขาเบื่อกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัว เลยถามว่าเบื่ออะไรกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัว เขาบอกว่าเขาเบื่อคนที่แบบ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะตัดอะไรบางอย่าง อยากตัดสิน อยากตัด อยากเคลียร์อะไรบางอย่างกับคนที่อยู่ข้างเขา คนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่รักเขาด้วยหัวใจ อืม คนคนนี้เป็นคนที่เขารู้สึกผิด รู้สึกว่า เอ่อ มันเป็น มันเป็นเรื่องราวที่เขาต้องทำผิดอะไรบางอย่าง แล้วเขากำลังรู้สึกว่าเขาต้องเยียวยาหัวใจของเขา เป็นคนที่เขาตัดสินใจ เปลี่ยนเส้นทางมาหาเนาะ เป็นคนที่เขา เอ่อ เพิ่งจะเรียกว่าปรับเปลี่ยนเส้นทาง เป็นคนที่เขามาปรับ อารมณ์ปรับความสมดุลประนีประนอมอยู่ด้วย แต่เขาก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็คือเป็นคนที่เขาเลือกตามกรอบ แต่การที่เลือกตามกรอบของการที่เขาอยู่กับคนคนนี้ เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้มีความสุขอะ แล้วเขาคิดว่าเขาเลือกผิด อืม เขาเบื่อหน่ายกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเขาอะ เขาเบื่อ อืม เขาเห็นคุณแบบสว่างไสว สิ่งที่เขาเห็นในใจของเขาคือเขารู้สึก เครียด นอนไม่หลับ รู้สึกว่าเขา เขาเลือกใครสักคนหนึ่งเขาอยากจะเคลียร์นะกับคนคนนี้ อืม เขาอยากเคลียร์อะไร เขาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อะไรอ่ะ เนี่ย อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ อืม อยากเคลียร์อะไรเนี่ย เนี่ย เขาอยากไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตด้วย อืม อยากไปนับหนึ่งใหม่ในชีวิตอ่ะ อืม เขาอยากเคลียร์ เขาอยากเคลียร์อะไรกับคนคนนี้ เขาอยากเคลียร์อะไรกับคนที่รักเขาคนนี้ครับ อยากเคลียร์อะไรอ่ะ อืม อยากเคลียร์อะไรมันพุ่งไปที่รักทางเลือก ทำอะไรครับ รักทางเลือกนี้ เขาอยากเคลียร์อะไร เขาอยากเคลียร์อะไรกับคนที่อยู่ข้างเขาคนนี้ ขอพลังงานไพ่ อยากเคลียร์อะไร เขาเบื่อหน่ายแต่เขาอยากเคลียร์อะไรอะเนี่ย เขาอยากสื่อสารอยากพูดคุยเหรอ อะไรอะ อืม อะไรอะ อยากพูดอะไร เขายังไม่กล้า เขายังไม่เปิดใจรับ เพราะเขายังมีความคิดที่มีอคติอยู่ ยังไงอ่ะ เขาไม่กล้า เขาไม่กล้าทะเลาะอะไรอ่ะ คนของเขาอ่ะ เหรอ อยากพูดคุยอะไรอ่ะ คิด เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของ การไปเริ่มต้นใหม่ ยังไงอ่ะ ยังไง ยังไง เขาอยากจะจบ เขาอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ อืม เขาอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ของคนที่รักเขา อืม เขาไม่กล้า เขากลัวการทะเลาะ อืม เขาอยากจะเริ่มพูด เขาอยากจะเริ่มพูดอะไรบางอย่าง นะครับ แล้วก็เขาก็กลัวว่ามันจะมีประเด็นมีปัญหาทะเลาะกัน แล้วเขาจะไปเริ่มใหม่กับใครอ่ะ เขาจะไปเริ่มใหม่กับใครเนี่ย เขาอยากไปเริ่มใหม่กับใคร หัวใจของเขาอยู่ที่ไหน จะไปเริ่มใหม่กับใคร มีแผน แต่เยียวยาหัวใจก่อนเลย นะ กำลังวางแผนอยู่ในช่วงของการวางแผน แล้วจะไปเริ่มใหม่กับใคร ตัวคุณจะไปเริ่มใหม่กับใคร อืม จะไปนับหนึ่งใหม่กับคนที่เขาผูกพันมากๆ คนที่เขาจบมาแล้ว คนที่เขาเลิกมาแล้ว นะฮะ คนที่เขา คนที่เขาพังทลายความสัมพันธ์ด้วยมือเขาเอง เขาบอกนะ อืม คือคนนั้นเนาะ แล้วทำไมถึงต้องกลับไปอ่ะ ทำลายแล้วทำไมต้องกลับไป ทำลายความสัมพันธ์แล้วทำไมต้องกลับไปฮะ คุณทำลายความสัมพันธ์แล้วทำไมต้องกลับ อยากจะขอโทษ รู้สึกติดบ่วงในใจ ติดความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจ แล้วก็ทุกข์ทรมาน รู้สึกว่าอยากขอโทษ อยากขอโอกาสใหม่ อืม แล้ว แล้วเขาอยากอะไรอีกอ่ะ เขาอยากอะไรอีกกับคนคนนั้นอ่ะ เขาอยากอะไร อืม อยากรักแต่ไม่กล้า อยากเริ่มต้นใหม่แต่ไม่กล้า แล้วไม่กล้าแล้วจะได้ออกมาไหมอ่ะ อืม คิดอยู่ คิดจะพัฒนาตัวเอง คิดจะพูดจะคุยอยู่ กำลังอดทนใช้ความเข้มแข็งในใจอยู่ เขาอยากจะกลับไปสร้างบางสิ่งบางอย่าง เขาจะกลับไปพัฒนาตัวเอง อืม แล้ว เขาคิดอะไรอีก จะกลับไปสร้างความมั่นคงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ กับคนที่เขาจากมา เขาอยากกลับไป เขายังมีฝัน เขายังมีไฟ อยากกลับไปอยู่กินด้วยกัน อยากกลับไปบ้านที่อบอุ่นในหัวใจของเขา อืม แล้ว แล้วเขาจะกลับมาแบบเนี้ยนะ แล้วคนของเขาอะ คนที่อยู่ข้างเขาที่รักเขาที่เขาบอกว่าไม่อยากจะทะเลาะเนี่ย ปิดตาปิดใจอยู่เนี่ยนะ อยากจะเดินออกมาเนี่ย เขาจะทำยังไงกับคนของเขาอะ เขาจะทำยังไง คนของเขาคนที่รักเขาเขาจะทำยังไง เขาบอกว่าไม่อะ เขาบอกว่าหัวใจของเขาอะอยู่กับคนคนหนึ่งที่คนคนนี้รักเขาแล้วเขาก็รักมาก แล้วเขาจะทำยังไงกับคนคนนี้อะ ขอถามไพ่หน่อย เขาจะทำยังไง คนที่อยู่ข้างเขาอะ เขาจะให้ความยุติธรรมเหรอ อ๋อ แล้วยังไง ให้ความยุติธรรม คนที่อยู่ข้างเขา เขาจะให้ความยุติธรรม เขาจะยังรักอยู่อย่างเงี้ยเหรอ แล้วเขาจะ เขาจะเลิกกันไหมอะ เขาจะเลิกกันไหม เขายอมจบ เขา เขารู้สึกว่าเขา เขาอยากจะจบ แล้วเขาก็อยากจะเดินหนีไปอ่ะ อืม เขามีความหวังอยู่ลึกๆอ่ะ อืม แล้วจะเขาจะจบไหมอ่ะ เขาจะจบกับคนของเขาไหม เขาจะจบกับคนที่อยู่ข้างเขาไหมอ่ะ เขาคิดจะเปลี่ยนแปลงอยู่ เขาคิดจะเปลี่ยนแปลงอยู่ในหัวใจเขาอะ เขาก็ไม่อยากอยู่นะ แล้วยังไงต่อ เขาคิดจะเลิกไหมอะ เขากำลังคิดอยู่ เขาคิดจะจบ เขากำลังคิดจะจบ กำลังคิดจะตัดสินใจ กำลังคิด กำลังตัดสินใจคิดจะจบอยู่ แต่ยังลังเล เขาบอกว่าเขายังลังเลอยู่เนาะ อืม ยังจินตนาการไปก่อน ส่วนเขาอยากบอกอะไรคุณเนี่ย เขาอยากบอกอะไรลูกดวง ถ้าเขาพูดได้เขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกว่าเขาเคารพคุณมาก ความสุขของเขาอ่ะคือการเติมเต็มจากคุณคนเดียว คุณคนนั้นคือความรักที่เขาเคารพ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเงียบ คุณดูสง่างาม เขายอมใจคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าความสุขที่มีอยู่รอบข้างของเขาเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงก็คือคุณ คุณคนที่เขารู้สึกดี คนรู้สึกเคารพนะ คุณรู้สึก เขารู้สึกยอมคุณนะ เพราะคุณเอาเขาอยู่ได้อะ คุณนิ่ง คุณมีความเข้มแข็งอยู่ภายในตัวตน เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากบอกอะไรอีกกับคุณ เขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกว่าเขารักนะ เขากำลังรอคอยอย่างมีความหวัง เขาจะกลับมา reunion กันใหม่ จะกลับมาติดต่อสื่อสารกันใหม่อีกทีนึง โปรดรอด้วย เขาอยากบอกอะไรอีก เขาคิดถึงความหลังเก่าๆที่เคยมีกับคุณในภาพของความอบอุ่น ในภาพของการที่แลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ดีต่อกันและกันเนาะ เขาคิดถึงเรื่องราวความหลังอะที่คุณกับเขาเคยมีกันและกันอะนะ การอยู่เคียงกัน การได้ไปหาการพูดคุย การเริ่มต้น การได้ไปสถานที่ต่างๆ ไปด้วยกันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ที่ต่างๆอยู่ด้วยกัน การกินอาหารอร่อยอยู่ด้วยกัน เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สำคัญ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วย เขาอยากจะบอกว่าวันนี้คุณดูมีเสน่ห์มาก คุณดูมีคุณค่าในตัวเอง คุณดูแบบ move on ไปแล้ว อืม เขายังคิดถึงคุณอยู่เลยครับ อืม ยังคิดถึงคุณเป็นคนที่มีคุณค่าและเป็นคนที่ใช่ในใจเขาเสมอ เขาอยากบอกแบบนั้น แล้วเขาอยากบอกอะไรอีก เขาอยากบอกว่าเขาอยากเดินกลับไปอ่ะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เขาอยากจะเดินกลับไป จุดที่เคยแบบพังทลายลงไปแล้วอ่ะ เขาอยากกลับไปอย่างความภาคภูมิใจ เขากำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเนาะ การกลับมาครั้งนี้เขาอยากกลับมาด้วยความภาคภูมิใจ เขาอยากให้เห็นคุณเห็นคุณค่าในตัวเขาบ้าง เขาอยากบอกอะไรอีก เขาอยากบอกว่า เขายังมั่นคงอยู่นะ แต่เขาไม่ได้แสดงออกลึกๆแล้วเขายังมั่นคงอยู่ เขายังคิดถึงคุณและรู้สึกว่าคุณดึงดูดเขาและมีเสน่ห์ในตัวตนของเขา เอาล่ะ นี่เป็นพลังงานของ ของใครคนใดคนหนึ่งนะ ที่มีประเด็นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคุณเนาะ เขากำลังคิดเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ กำลังจะพลิกโฉมนะ กำลังจะตัดสินใจเนาะ กับการที่เขาจะเลือกจากคนที่เขาอยู่ข้างๆด้วย แต่มันเป็นช่วงที่เขากำลังคิดและจินตนาการ แต่เขาก็ไม่ค่อยกล้า เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องอาจจะมีเรื่องราวที่เขาขัดกับความรู้สึกของเขาอยู่ในหัวใจ อันนี้ก็รอเขาไปก่อนนะ ถ้าใครไม่รอก็ move on ไปได้เลย ไม่ต้องไปรอเขาเนาะ อืม ไม่ต้องไปสนใจนะ ปล่อยให้คนที่ลังเลก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละเนาะ ส่วนคุณเองก็รักษาคุณค่าของตัวตนนะครับ รักษาคุณค่าที่คุณมีอยู่ในตัวตน no สน no care เนาะ อยู่ได้ คนที่ move on อยู่ได้ด้วยตัวตนแล้ว ก็อยู่ไปนะครับ ถ้ากลับมาแล้วมีปัญหาอย่ากลับเนาะ อย่ารับ อย่าเปิดรับเลยเนาะ พี่หมอก็แนะนำแบบนั้น คนความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงาม ความรักมันจะต้องฝ่าด่านจากกรอบทุกๆอย่างเนาะจนเหลือความบริสุทธิ์ ความรักอาจจะไม่ได้เพียงการที่ต้องอยู่ด้วยกันเนาะไม่ต้องครอบครองกันก็ได้ มันอาจจะรู้สึกว่าเราเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าอยู่แห่งไหนก็ยังมีความปรารถนาดีต่อกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วหลายๆคนที่ยังไม่เข้าไม่เข้าถึงจุดจุดนั้นของความรักที่เป็นอิสระความรักที่บริสุทธิ์ตรงนั้น หลายๆคนก็คงยังติดอยู่กับคำว่าความรักต้องได้ครอบครอง อย่างน้อยต้องได้อยู่เคียงข้างกัน นั่นก็คือภูมิของระดับจิตใจของคนที่แตกต่างกันนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของใครบางคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เลิกกันไปแล้ว แต่ว่าเหมือนเลิกยังไม่ขาดนะครับสำหรับตัวคุณเอง วันนี้ตัวคุณเองรู้สึกอย่างไรต่อเขาอะเช็คพลังงานหน่อย ขอพลังงานสามคู่เนาะเช็คพลังงานหัวใจของคุณก่อน ว่าตัวคุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไรต่อคนคนนี้อยู่ คนที่มีพลังงานเกี่ยวพันกับคุณ คุณรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเร็วๆนี้ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเฝ้ามองดูเขาอยู่เหมือนกัน คุณก็ติดตาม คุณก็แอบดูเขาอยู่เหมือนกันเนาะ แอบส่อง แอบสังเกตอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็คุณยัง ยังมีความฝันเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมีบ้าน การที่จะได้มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองหรือการกลับมาอยู่ด้วยกัน คุณยังมองภาพนั้นอยู่เนาะ ตอนนี้คุณก็ คุณรู้สึกว่าเขาอะกำลังแบบทำตัวแบบชิลๆเนาะ อืม เหมือนทำตัวชิลๆ คืออยากทำอะไรก็ทำ อยากจะพุ่งไปไหนก็พุ่ง คือไปทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาก็เหมือนกับว่าคล้ายๆจะไม่ได้สนใจอะไร เขาก็ไปตามทางของเขาอ่ะ อืม พลังงานของเขา คุณรู้สึกว่าเขาก็ไปตามยถากรรม ไปตามวิถีกรรมของเขานะ เขาก็พุ่งไปตามแนวทางของเขา แต่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันก็มีเรื่องของโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม คุณยังอาจจะเฝ้ามองดูเขา คุณยังเฝ้ามองดู คุณยังเหมือนกับยังติดตามความสุขอันเนี้ย ความสุขที่คุณรอคอยอยู่ ความสุขที่คุณมองเขาเหมือนบ้านหลังหนึ่งอ่ะ คุณก็ติดตามเขาอยู่ คุณยังแอบเก็บข้อมูลเขาอยู่นะ บางทีคุณก็คิดถึงเขานะ หรืออย่างเงี้ย แล้วคุณ คุณความรู้สึกของคุณคืออะไรอ่ะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่นี่ไง คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยนะ คุณรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่หรือว่าความรักของคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่เนาะ มันมีไฟของการที่ว่ามีแรงดึงดูดในระหว่างคุณกับเขาอยู่ คุณมีแรงปรารถนา แต่คุณลึกๆคุณก็รู้สึกว่าคุณเคยให้โดยที่ให้ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเสียสละมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ความรักในครั้งนี้เนาะที่คุณรู้สึกอะ เหมือนคุณทุ่มเทเขาไปอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาก็คุณก็ยังไม่ได้อะไรกลับคืนมา คุณยังไม่ได้เห็นการแสดงจากฝั่งเขาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกแบบนั้นเนาะ มันเป็นการทุ่มฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เคยตอบแทนอะไรที่ควรจะทำควรจะเป็นเนาะ แล้วคุณรู้สึกอย่างไรอีกต่อความรักครั้งนี้ อืม คุณก็รู้สึกว่าคุณก็บางทีคุณก็นอนไม่หลับเนาะตอนเนี้ยคุณก็กำลังเครียดอยู่นะ คุณรู้สึกว่ามันมีแต่ความสับสนลังเล ความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์มันจบไปแล้วอ่ะ คุณยังเสียใจอยู่เลยนะ คุณยังรู้สึกถึงเรื่องของ คุณกังวลเกี่ยวกับความถูกต้องเนาะ อืม มันถูกต้องไหมกับสถานะหรือความสัมพันธ์ที่คุณเป็นอยู่ คุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง คุณได้ทำผิดอะไรกับกรอบบางอย่าง แล้วคุณก็รู้สึกกังวล แล้วคุณก็รู้สึกถึงความไม่ชัดเจน แล้วคุณก็ยังเสียใจกับมันอยู่เนาะ กับสิ่งที่ควรจะเป็นเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะแน่นอนอะ ถ้าดูจากประเด็นของความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นคนสามคนเข้ามาเกี่ยวข้องอะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะ อาจจะเป็นสี่คนก็ได้ คุณก็รู้สึกว่าคุณละเมิดกรอบของศีลธรรม คุณก็รู้สึกว่าคุณเครียดและคุณก็ไม่ได้สบายใจกับเรื่องราวนี้เลย นะครับ นี่คือพลังงานของคุณที่เป็นอยู่เนาะ เอาละ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นดวงของคุณก็เป็นไปได้เนาะ ฝากกดเครื่องหมายบวกกดหัวใจและพิมพ์เรื่องราวของคุณลงมาในคอมเมนต์นี้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ฝากกดบันทึกเป็นรายการโปรดและกด repost นี้นะครับ โดยการกดแช่ที่วิดีโอก่อนนะครับ แล้วมันมีปุ่ม repost ขึ้นมา มี option ในเลือกในการ repost คุณ repost นี้ไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ การที่จะแชร์โพสต์นี้ไปหาคนที่มีพลังงานคล้ายกับคุณจะได้เป็นแสงสว่างให้กับเขาเช่นกัน กับที่คุณยังต้องการแสงสว่าง เมื่อคุณยังมืดมนในเส้นทางของความรัก ถ้าคุณรอคอย แต่ถ้าคุณไม่รอคอย move on ไปได้เลยนะครับ เอาละ นะครับ แล้วก็ใครติดตามมาจากอีก channel หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกับคลิปของพี่หมออีกครั้งในรอบถัดไปนะครับ ใครประสงค์จะดูดวงส่วนตัวเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามศาสตร์พลังงานความเชื่อแห่งไพ่ทาโร่ที่มีมากกว่า เจ็ดร้อย ปีนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่หมอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ในชีวิตฉัน ที่ผ่านมานั้น ทำสิ่งผิดพลั้งมามากมาย ยังเก็บความหลัง ฝังลึกในจิตใจ ไม่อยากจะผิดหวังเหมือนเคย มาในวันนี้ กับเธอคนนี้ จึงมีคำถามขึ้นในใจ จะผิดอีกไหม ที่รักเธอง่ายไป เพราะเธอไม่เหมือนใครๆเลย ถ้ารักเธอแล้วต้องผิดอีกครั้งหนึ่ง ฉันขอทำผิดอีกได้ไหม จะหยุดตรงนี้ หรือรักเธอต่อไป และมันจะเป็นอย่างไรไม่รู้เลย แต่สิ่งที่รู้ ที่เป็นไปแล้ว มันเกินที่ฉันจะห้ามใจ ฉันยอมผิดหวัง ถ้าฉันทำผิดไป เพราะใจตอนนี้มันมีเธอ ถ้ารักเธอแล้วต้องผิดอีกครั้งหนึ่ง ฉันขอทำผิดอีกได้ไหม จะหยุดตรงนี้ หรือรักเธอต่อไป และมันจะเป็นอย่างไรไม่รู้เลย แต่สิ่งที่รู้ ที่เป็นไปแล้ว มันเกินที่ฉันจะห้ามใจ ดีกว่าต้องเหงา อ้างว้างตลอดไป จะผิดยังไงก็ยังจะรักเธอ